ชัดไหมชัด ตัดออกก่อนได้นะ กลัวฟองแน่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ยัง สวัสดีครับ
ก็มาพบ
กินน้ำก่อนครับ เดี๋ยวก็
กับตุ้ยนุ้ยนะคะ
อาบน้ำนิดนึง แล้วก็ ล้างแผลครับ
มาดูแผลนางกันค่ะแม่แม่ค่ะ
แผลทายา
ก็จะล้างน้ำร้อนกันก่อนนะคะ ฆ่าเชื้อโรคก่อน เกิดจากอะไรเนาะตรงนี้ไม่หายสักทีสาว กินน้ำหมดถังนึงละมั้งนี่ กินนานมากนะคะ นี่พ่อจะพาไปไหนนี่
ไปป่าครับไปอยู่ป่าบรรยากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับดูแล้ววันนี้
จะพาไปเล่นน้ำตอนไหนนี่
ไม่เล่นอย่างนี้วะ
ว่าจะเอาออกอยู่นั่นเส้นเล็กเกิน
โอ้โห
ไม่ออกเลยเหรอ อาบน้ำก่อนเช้าถูเนื้อถูตัวกันก่อนนะคะ
มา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 อย่าหมุน
เมื่อคืนว่าจะถ่ายรูป
นิ่งๆ เอ
ถ่าย
เอา
ช่วงที่นางหลับ
อืม
มืดไป มืดมืดไปหน่อยนะคะ
เล่น
เก็บภาพไม่ได้เลย
เล่น เอ๊ะ
เล่นเล่น ถูใต้ ใต้ท้องให้ด้วยเด้อพ่อ นางคันมากเลย
เล่น
ครึ้มครึ้มนะคะ วันนี้อากาศครึ้มครึ้ม
มานี่
ฝนจะตกไม่ตกแลกันเลย
เย้ เย้ อืม
หันก้นให้พ่ออ่ะล้างก้นล้างก้นอืมดูดูดู
แม่แม่
อย่าเพิ่งไป เริ่มออกฤทธิ์ออกเดชเลยนะ
ปล่อยมา
ถ้าโดนน้ำนี่
เอ๊ะ
ยังไม่ค่อยอยากอาบน้ำกันค่ะ
มา
เก็บเอาเก็บเอา
ถอย
ตัวจะได้ดำดำลูก นั่งหน่อยสิคุณพ่อนั่ง
นิ่งหมดแล้วนี่อยู่ไม่เป็นสุขเลย
หื
หมุนซ้ายหมุนขวาอยู่นี่แหละ
นั่งหน่อยสิคะ
โอ้
นั่งอาบน้ำให้หน่อย
ถอยมา เบน ถอยดูน ถอย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ถอยถอยถอย
สวัสดีค่ะก่อน
ถอย
เร็ว ดูทำตา
ลมลงเจ็บลง นอนลง เจ็บลง ลมเจ็บไหนไหม
นั่งนั่งนั่ง
นอนลง
ไม่ต้องเอาหัว
ลมเจ็บ นอนลง
นั่งไม่ค่อยอยากนะ
ลมเจ็บนอนลง
เออนั่นแหละนอนลง
นอนลงอี
อีก
ลมเจ็บเอา ไปสอนท่านี้เจ้าอีกนี่ฮะ
เออ ท่าอะไรอีกเนาะนี่
เอา นิ่ง เบน
ท่าคุกเข่า
ฮะ
นั่งลงก่อนลูก นั่งลงก่อน
ลมเจ็บนอนลง มวย นอนลงเห็นไหม
ไหนนอนลงยังไงนั่น
ลมเจ็บ
กีตาร์เคย
นอนลง
เคยให้แต่แบบว่าล้างหัว นางก็เลยก้ม ก้มให้ล้างหัวประจำอย่างนี้
เบน อืมเจ็บลงดิ
จะเป็นช้างที่ฝึกง่ายนะจำได้ตลอด กีตาร์บอกว่าให้ก้ม ก้ม ก้มตลอด ให้นั่งมั่งสิพ่อนางจะได้นั่งเป็น
พ่อบอกให้นอนลงยังก้มหัวลงเลย
เขาจำไม่ได้เนาะ เล็บเท้านี้จะเกิดไหมเนาะนี่ก็ยังกังวลกันอยู่นะคะ ใช่ไหมสาว นั่งลงก่อนลูก นั่งลงก่อน อุ้ยทำไมนี่ ขยี้ตาจนตาเป็นไรนี่ อะไรกัดอีกนี่ หืม
เดินมาเนี่ย หมุนมานี่มา
โอ้ อากาศดีแล้ว
มา
อากาศเริ่มดีแล้วนะคะ
หมุนมา มานี่ เดินเลย เดินมวย
แดดจ้าแล้วค่ะ
อ่ะรวบเจ็บนอนลง เจ็บลง เฮีย
วันนี้ก็มาถ่ายตอนตุ้ยนุ้ยนะคะ
เออ เจ็บลงดิ มาละ
หืม ดูฝ่าเท้าสิเดินบ่อยจน
เจ็บ
นั่งลงนอน
ลง เอา
นอน มีหลาย มีแม่ๆหลายท่านนะคะ
นิ่ง
อยากเห็นภาพนางนอน
เอา
นิ่งก่อนลูก
เอา นี่
ฝ่าเท้าดูสิ แตกต่างมาก เอาเอาเอาลุกขึ้นไม่ได้ เอาเอา เอาเอา
เดินมา มา ชิด อืมฝนตกบ่
ใช่ไหม
เล่นเออ เล่นเล่นเออ
ตกอยู่พ่อ ใช่
เอา
โอ้
ตกเลยไหม
แดดออกแต่ฝนตกนะคะ
อืม แต่เช้าเลยบ่ฝน
ดูฝ่าเท้านางทำไมแตกกลานขนาดนี้ ดูดิพ่อฝ่าเท้าตรงนั้นนี่ นั่นน่ะน่ะ
โอ้ย พอแล้วมั้งไปล้างแผลก่อน
ตรงนี้ทำไมไม่เอาแปรงขัดมั่งเห็นไหม แปรงอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ มา มา
ล้างแผลก่อนลูก
เก็บมาเก็บมา อ่ะ นี่
เป็นสองข้างเลยทีนี้
เอา นี่
ตายแล้ว เอ้า ฝนตกเฉยเลย
เดี๋ยวนะ อืม ไม่เกะออกไม่ได้แล้ว เอา โอ้
เป็นเนื้อเซลล์ที่ว่าด้านนะคะ หนังก็เลย เกิดจากการเสียดสีกับที่พื้น ก็เลยทำให้เป็นรอยค่ะ สองข้างเลยตุ้ยนุ้ยทีนี้ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปนะคะ ให้แม่ๆพ่อๆได้ชมกัน นางอาบน้ำเตรียมตัวจะไปป่ากันค่ะ ชาวช้างนะคะ ชาวช้างตกงานก็จะมีภารกิจกันแค่นี้นะคะ ขึ้นโคกลงเขา ลงป่า จบไปแต่ละวันกันค่ะ ใช่ไหมสาว
เอาเอาเอา จะเตะอีกได้นี่
หืม
จะเตะอีกได้นี่ เอาปวดปูดนี่
เอาอันนั้นทาด้วย เอายา
ไม่มีอะไรกินลูกจะเล่นอะไรเล่นนั่นนะไม่ได้
เดี๋ยวรอก่อนนะคะ คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจสาวพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ แม่ๆค่ะ
เอา
เข้ามาแล้วก็สามารถคอมเมนต์นะคะ หนึ่งกำลังใจหนึ่งกำ ค่ะก่อน ไม่เห็นสวัสดีแม่ๆเลย สวัสดีค่ะก่อน
ดีข้าวลูก
ไหน
ดีข้าวกันแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน
บนสูงแม่ขาเลย
ก่อนจบคลิปวันนี้
ยกขาด้วย
ก็ลาคลิปกับสาวน้อยกันนะคะ
ขาชิดแม่
สวัสดีค่ะแม่ๆค่ะ
ขาขาขากล้วยนี่
กล้วยสวยๆ เยี่ยมสวัสดีค่ะ
ขาเสียง
เสียงด้วย
ย่อด้วย
ยังไงก็ฝากให้กำลังใจในการไลฟ์อาหารกันด้วยนะคะ
เสียงง่ายเร็ว โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้ลาคลิปไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆค่ะ